ใหม่ดาวิกา สวยสร้างเรื่องปารูปอวดหุ่นสับกับบิกินี่แซบไอจีแทบแตก อะไรก็ฉุดไม่อยู่เมื่อดาราสาวสุดสวยอย่าง ใหม่ดาวิกา ปล่อยทีเด็ดสวยสร้างเรื่องมากปารูปอวดหุ่นสับกับบิกินี่แซบไอจีแทบแตกทำเอาอินสตาแกรมต้องร้อนฉ่าอีกครั้งกับนักแสดงสาวอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่เจ้าตัวได้ไปทริปที่ทะเลแห่งหนึ่ง และเมื่อได้ไปทะเลทั้งทีสาวใหม่ดาวิกา ก็ไม่พลาดที่จะคว้าชุดว่ายน้ำบิกินี่แซบมาอวดความฮอตความแซบและความสวยจึงให้แฟนๆได้ใจสั่นกันอีกครั้ง โดยสาวใหม่ดาวิกาออกมาโพสต์รูปขณะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ทะเลแห่งหนึ่งแต่สร้างเรื่องมาก เธอมาในลุคใส่บิกินีแซบทำเอาเหล่าแฟนคลับทั้งฝั่งชาย และฝั่งหญิงเข้ามาชื่นชมกันสนั่นจนไฟลุกคอมเมนต์ไอจีแทบแตกในชุดบิกินีสีแดงจัดจ้านเบรกความแซบไว้ด้วยเสื้อยืดสีขาว และกางเกงยีนขาสั้นจูแบบสายแฟชั่นบอกเลยว่า นี่ขนาดเบรกแล้ว ยังเอาไม่อยู่สวยละมุนปนเซ็กซี่เร่าร้อนสุดๆ ซึ่งภาพดังกล่าวสาวใหม่ดาวิกาได้เผยหุ่นที่มีสรีระสวย สับที่ผ่านการดูแลตัวเองมาอย่างหนักทำเอาหลายคนต่างชื่นชม และบางคนยกเธอเป็นไอดอลเลยทีเดียว หลังจากโพสต์ภาพแซบเซตนี้ลงโซเชียลไปแล้วด้านแฟนๆ ไม่รีรอเข้ามากดไลค์ให้รัวๆ และกระหน่ำคอมเมนต์ให้สาวใหม่ว่าสวยไฟลุกกกๆเลยค่ะ ตักน้ำทะเลดับไฟด่วนนอ ตายแล้ววอแหวนวอแหวนวอแหวนเซ็กซี่ไฟแผดเผามากกกแซบเกินนน จอจานจัตวาวอแหวนยอยักษ์มากกก ไฟลุก โซฮอต แม่ ขุนพระและอื่นๆ อีกมากมาย